ในอดีตการเก็บรวบรวมหลักฐานและเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ของไทยนั้นยังไม่มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงวางรากฐานกิจการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและหอจดหมายเหตุแห่งชาติขึ้น พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์จึงทรงค้นคว้าประวัติศาสตร์และทรงนิพนธ์หนังสือที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้มากมายเช่นไทยรบพม่าพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 5 และลักษณะการปกครองประเทศสยามแต่โบราณสิ่งที่ทรงเก็บรวบรวมไว้ในขณะนั้นกลายเป็นมรดกทางปัญญาอันทรงคุณค่าที่ส่งมอบมาถึงคนไทยในปัจจุบันนี้เราจึงยกย่องพระองค์ให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยสนับสนุนรายการโดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา